มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เป็นเรื่องสาวสวยคนนี้โดนแซะแรง พยายามทำตัวสนิทเอศุภชัย เกิดเป็นกระแสดราม่าขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เมื่อล่าสุดมินดาได้ออกมาโพสต์คลิปยืนคุยกับพี่เอศุภชัย ผู้จัดการดาราชื่อดัง และหลังจากที่คลิปนั้นถูกเผยแพร่ออกไปเท่านั้น กลับเกิดกระแสดราม่ามินดาเจอชาวเน็ตแซะแรง พยายามทำตัวสนิทกับพี่เอซึ่งเธอตอบกลับดราม่าดังกล่าวว่า พยายามแล้วก้าวหน้า เธอก็ควรจะดูฉันเป็นตัวอย่างนะ ไม่ใช่ย้ำแต่ที่เดิม งานนี้เรียกได้ว่าแรงมาแรงกลับไปเลยค่ะ เป็นเรื่องแล้วค่ะสาวสวยคนนี้โดนแซะแรง พยายามทำตัวสนิทเอศุภชัย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ